มันจั่งตักง่าย อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ ให้เลาติดตั้ง เบิ่งเลาเฮ็ดให้ เลาก็รู้จักเฮ็ดอยู่ตั่วล่ะค่ะ นึกว่าเฮ็ดเป็นแต่งานซื่อๆ เลาเห็นบุ๋มเอากะละมังเอาหยังมาโต่งน้ำนั่นแหล้ว ก็เลยว่า เธออยู่ที่ อันนี้มันเป็นถังน้ำมันค่ะ เวลาเขาไปเฮ็ดเหมือง เฮ็ดถนน เฮ็ดสะพานจั่งซี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตกุยช่ายค่ะ เดือนหนึ่งเต็มๆ <laughs> มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ ช่วงนี้บุ๋มบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ บ่ค่อยได้มีคลิปลง มื้อนี้บุ๋มก็เลยอยากจะมาอัปเดตกุยช่ายให้เบิ่งค่ะ เดือนหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ปกติกุยช่ายเดือนหนึ่งได้ส่ำใดบุ๋มก็ยังบ่รู้เลยค่ะ นี่ก็เป็นการที่บุ๋มเพาะด้วยเมล็ดครั้งแรกค่ะ นี่บุ๋มเคยปลูกอยู่ค่ะ บุ๋มไปซื้อต้นกล้ามาปลูก ตายบ่รอดค่ะ กุยช่าย กุยช่ายกับผักแป้นเนาะ ผักแป้นแม่นบ่ แม่นผักแป้นบ้านเฮาบ่ค่ะ ที่เขาเอามาคั้นส้มอะ ที่เอามาเฮ็ดขนมกุยช่ายนั่นน่าจะแม่นอันเดียวกันเนาะ เนี่ยค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้ส่ำนี้อีหลี มันเป็นนำหยัง อากาศบ่ค่ะ เขาก็บอกว่าฟูซันเด้ค่ะพี่น้อง ว่าต้องการแดดจัดว่าซั่น แต่แดดแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันเนาะ แดดหน้าหนาว แดดหน้าร้อน แดดร้อนจัด บางหม่อง UV มันก็แรง บางหม่อง UV มันก็ชื้น บางหม่องก็แห้งจั่งซี้ ร้อนแห้ง ร้อนชื้น ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ เรียนรู้กันไปค่ะ นี่ เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ เบิ่งว่าจะได้กินบ่ค่ะ งอกมาส่ำนี้แล้ว อยู่ในแปลงพู้น พู้น อยู่ในแปลงอิฐบล็อกพู้น ป่านนี้จักงอกจักบ่ทันงอก เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวก่อนจะพาไปเบิ่งน่ะ บุ๋มจะไปพาไปเบิ่งแท็งก์น้ำ ถังน้ำ บุ๋มไปเอาถังน้ำมาเตรียมน้ำฝนค่ะ แฟนเอามาให้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เพิ่งจะติดตั้งเมื่อวานนี่ นี่ค่ะพี่น้อง บุ๋มได้แนวรองน้ำฝนไว้ใส่ ไว้ถ้ารดพืชรดผักหน้าร้อนล่ะค่ะ หน้าร้อนมันบ่มีฝนตกเนาะ มันค่อนข้างจะร้อน ร้อนจัด 40 ถึง 45 พู้นล่ะค่ะ ก็เลย ถ้าว่าสิซื้อมันก็ มันแพงนำเด้ค่ะพี่น้อง ถังหนึ่งถังละ 1,000 ลิตร 2,000 ลิตรจั่งซี้นะ แฟนก็เลยเอามาจากที่ทำงานให้ค่ะ เอาใส่อันรถอิหยังก่อนล่ะค่ะ ที่เป็นรถเครนบ่ค่ะ เอารถเครนยกขึ้น เอามาลงไว้หน้าบ้านค่ะนี่ ได้เข็นมาใส่นี่ ได้เข็นเอาล้ออิหยังที่พ่อใหญ่ลาวไว้ถ้าซ่อมรถน่ะ ไว้ถ้าซ่อมใต้ท้องรถ บุ๋มก็บ่รู้เกี่ยวกับรถกับหยัง บุ๋มก็บ่รู้ ว่าแต่ลาวเอามาให้แล้ว ลาวก็เอามาติดตั้งให้ค่ะนี่ ติดตั้งระบบน้ำฝนสองลงมา แล้วก็ตัด เฮ็ดให้ ลาวเฮ็ดผู้เดียวของลาว แล้วลาวก็ตัด เบิ่งฝนตก ฝนตกมื้อหนึ่งพี้น่ะ น้ำเต็มเลย ทำความสะอาดออก เอาไว้ถ้ารดผักเนาะ ไว้ถ้ารดผักซื่อๆค่ะนี่ มื้อใดฝนบ่ตกเฮาก็มา นี่ ลาวก็สิมาเฮ็ด เอาอันนี้มาติดให้อย่างดีเด้ บุ๋มบอกว่าบ่ต้องติดดอก ซื้อมาต้อง 30 เหรียญพู้นน่ะ เปลืองเงินซื่อๆเนาะ เดี๋ยวมันถืกฝนถืกแดดมันก็ผุก็พังออกละนี่แหม ลาวบอกว่าเฮ็ดให้มันดูดีไปเลยว่าซั่น บุ๋มจั่งใดก็ได้ บุ๋มเป็นคนง่ายๆนะ บุ๋มเป็นคนง่ายๆค่ะ เนี่ย แล้วก็สิมาติดตั้ง ก็สิเปิดปิดหม่องนี้ค่ะ ทำความสะอาดด้านในให้ ก็ยังดีกว่าปล่อยน้ำฝนถิ่มเนาะ ดีกว่าปล่อยน้ำฝนถิ่ม แล้วมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ลาวไปเฮ็ดงาน บัดนี้ลาวสิมาเจาะหม่องนี้ เจาะด้านข้างนี่ค่ะ เวลาน้ำล้น เมื่อคืนฝนตกน้ำล้น บุ๋มได้เป่งถิ่มเสียดายว่าซั่น ได้ปล่อยน้ำถิ่ม ลาวก็สิมาเจาะหม่องนี้ ต่อสายยางออกมา เวลาน้ำมันล้นออกมา มันก็สิได้มาตามสายยางเนาะ เราก็จะได้เอาไปใช้ทางอื่นได้จั่งซี้นะคะ มันจะได้บ่ต้องล้นลงมาหม่องนี้ ใส่บ้านใส่หยัง ตัดออก เปิดออก เปิดตัดออกเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ นี่ มันจั่งตักง่าย อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ ให้ลาวติดตั้ง ลาวเฮ็ดให้ ลาวก็ฮู้จักเฮ็ดอยู่ตั่วล่ะค่ะ นึกว่าเฮ็ดเป็นแต่งานซื่อๆ ลาวเห็นบุ๋มเอากะละมังเอาหยังมาโต่งน้ำนั่นแหล้ว ก็เลยว่า เธออยู่ที่ อันนี้มันเป็นถังน้ำมันค่ะ เวลาเขาไปเฮ็ดเหมือง เฮ็ดถนน เฮ็ดสะพานจั่งซี้นะคะ เฮ็ดขุดเหมืองขุดหยัง น้ำมันเนี่ย 1,000 ลิตรอะค่ะ อันนี้ 1,000 ลิตร เป็นน้ำมันเหนียวๆหนืดๆจั่งใดก็บ่รู้ ก็เลยเอามา มันมีอยู่สองถัง ลาวบอกว่าเธอจะเอาอีกบ่ บ่แล้วล่ะ มันบ่มีหม่องวางแล้วล่ะ มันเกะกะ ก็เลยเอาอันเดียว เอาอันเดียว ลาวก็อุตส่าห์เอามาให้เนาะพี่น้อง ไปซื้อเขามันก็แพงอยู่เด้อค่ะนี่ ดีแล้วล่ะ เอามาไว้ถ้าใส่น้ำรดพืชรดผัก <laughs> จนบุ๋มได้ตัดต้นบักนาวถิ่ม ตัดออกทางนี้ ตัดเพื่อที่จะเข้าไปเอาอิฐวางหม่องนั้นรอง บักนาว บักนาวก็เก็บยังบ่เบิด บักเลมอนค่ะ ป๊าดพี้ ข้างในเหลืออยู่สามสี่หน่วย เก็บมื้อนั้นนะเก็บบ่เบิด ตัดออกเนี่ยมันก็แตกมาใหม่คือเก่า หน่วยน้อยๆก็มี มาอัปเดตให้เบิ่ง ฝนตกเพิ่งแต่หยุด ผมเข้าสวนตั้งแต่ตี 5 แต่บ่ทันแจ้งพู้นค่ะ 7 โมงก็ยังบ่แจ้งอยู่ เดี๋ยวสิไปเคลียร์ทำความสะอาดคอกเป็ดอีก ฝนมันตกเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิป ตอบคอมเมนต์ก็สิช้าแหน่เนาะค่ะ บ้านเฮาก็สิฝนตกคือกันนั่นล่ะเนาะ ช่วงนี้บ้านเฮาก็หน้าฝนค่ะ อยู่นี่ก็เทิงหน้าหนาว หน้าหนาวค่อนข้างที่จะชื้น หนาวชื้น ฝนตกจั่งซี้แหมค่ะ หนาวชื้นแฉะมากเลย หนาวเย็นแฮง มื้อนี้ก็บ่ค่อยเท่าใดค่ะ มื้อวานนี่หนาวแฮง หนาวเย็นเย็นจนบุ๋มบ่ออกบ้านเลยมื้อวานนี่ ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ผมไปหาเลาะสวนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อน โอ้ ว่าจะพาไปเบิ่งกุยช่ายว่าซั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งกุยช่ายอีกแปลงหนึ่งก่อนค่ะ นี่แปลงนี้ค่ะ ในอิฐบล็อก ในแปลงอิฐบล็อก อันนี้ก็เพิ่งแต่ฟื้นมา เขาแตกมาใหม่ค่ะ ที่เป็ดออกมากินนะ เป็ดออกมากินแล้วเขาก็แตกมาใหม่ ทีแรกบุ๋มว่าบุ๋มจะถอนออกแล้ว ก็เลยว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาก็แตกมาอย่างน้อย ถึงมันจะบ่งาม มันก็เก็บให้เป็ดกินได้เนาะ กรีนคอสค่ะ นี่กุยช่ายบุ๋มนี่ สองแถวที่เหลือจากเพาะในกระถางอะ งอกมาส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งค่ะ เดือนหนึ่งเต็มๆ อีหลี นี่นะ ได้ส่ำนี่ล่ะ บุ๋มไปกันเด้อค่ะ บุ๋มเข้าบ้าน บุ๋มจะเลาะสวนก่อนบัดนี้ เลาะหาเคลียร์เบิ่งว่ามีหม่องใดเสียหายบ่ ลมแรง ลูกเห็บตกเนาะ เมื่อคืนนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตกมาคราวเดียว บ่ตกโดนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกการติดตาม บ่ว่าจะเป็นทั้งเก่าและใหม่เนาะค่ะเนาะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ